สวัสดีค่ะ คลิปนี้เฮามาพับดอกวดีวรรณเนาะค่ะนี่ ได้แบบนี้เนาะค่ะ แบบนี้ มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ จะมีเกสรเนาะค่ะ เป็นรูปทรงนี้เนาะ เดี๋ยวเกสรสิไปเฮ็ดไว้ให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ แล้วก็ ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนเนาะค่ะ แล้วก็ มีกิ๊บ แหนบเนาะค่ะสำหรับผู้บ่ มาเริ่มกันเลยเนาะค่ะ ริบบิ้นเบอร์สองความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนแปดเซนเนาะค่ะนี่ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเนาะค่ะ เอาริบบิ้นด้านกากเพชรนี่หันออกเนาะค่ะ สอดเข้าตรงนี้เนาะค่ะ นี่คือเกสรที่เราเตรียมไว้เนาะเกสรรูปชมพู่ สอดเข้าไปเลยเนาะค่ะ สอดเข้าไปทั้งแปดเส้นเลยเด้อค่ะ สอดให้รอบเลยเนาะ เดี๋ยวสอดครบสอดครบแล้วเดี๋ยวมาพอกันเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สอดครบทั้งแปดเส้นแล้ว พลิกมาด้านนี้เนาะค่ะ พลิกมาด้านนี้ นี่เนาะค่ะ มาเริ่มเฮ็ดสั้นแรกกันเลยเนาะค่ะ พับเข้าไป พับไปแบบนี้เนาะค่ะ กด ที่นี่เราก็เฮ็ด แบบนี้เนาะค่ะ บิดหนึ่งรอบนะคะนี่ให้เป็นกลวยความลงไปทั้งนั้นเนาะค่ะ บิดหนึ่งรอบแล้วเพื่อที่สิสอดตรงนี้เนาะค่ะ สิออกมาเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะ เส้นต่อไป ที่สอง พับไปด้านหลัง กดไว้ เฮ็ดกลวยเนาะค่ะบิดหนึ่งครั้ง แบบนี้นะนี่ จะได้แบบนี้เนาะค่ะนี่ ปิดไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แบบนี้ ปิดไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งเฮ็ดกลวยแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะสอดตรงนี้ จัดเด้อค่ะ จัดให้กีบทอกันเนาะ หลังจากเฮ็ดครบทั้งแปดเส้นแล้ว จัดให้กีบทอกัน จากนั้นเนาะค่ะ พลิกกลับด้านมาเพื่อที่สิสอดริบบิ้น เก็บเนาะค่ะ สอดลอดสามเนาะค่ะ สอดทั้งแปดเส้นเลยเด้อค่ะ สอดครบแล้วมาเจอกันเด้อค่ะเด้อ สอดครบแปดเส้นแล้วเนาะค่ะพลิกกลับมาค่ะ ต่อไปเฮ็ดกีบสั้นที่สองเนาะค่ะ จับเส้นใดก่อนก็ได้เนาะค่ะ โค้งเข้ามาแบบนี้เนาะค่ะนี่โค้งเข้ามาเนาะนี่ โค้งเข้ามานี่ นี่เนาะค่ะ โค้งเข้ามาแบบนี้ สอด ตรงตรงข้ามนี้เนาะค่ะ เนาะสิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ มึงเส้นต่อไปเนาะค่ะ เนาะ แบบนี้ โค้งมาแล้วก็สอดเส้นถัดมาเนาะค่ะ แบบนี้ นี่เนาะค่ะ บ่ได้ประมาณนี้ เฮ็ดตั้งแปดเส้นเลยนะค่ะ โค้งเข้ามาแล้วก็สอด เส้นสุดท้ายนี่เนาะจ้ะจะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ นี่เราสอดเสร็จแล้ว จัดให้ทอๆกันเด้อค่ะ จัดกีบให้ทอกัน ดึงให้ทอกัน นี่เนาะค่ะ ต่อไปสิเฮ็ดสั้นที่สามเนาะค่ะ ที่สาม พลิกทั้งข้างขึ้นมาค่ะ ทั้งข้างขึ้นมา จับขึ้นมาบิดจ้าบิดหนึ่งครั้งนี่ค่ะ บิดหนึ่งครั้งนะคะนี่ บิดแล้วมือ กดไว้เนาะค่ะ กดไว้แบบนี้ จับพับเข้ามาเนาะค่ะ จับพับเข้ามา ข้ามหนึ่งเส้นนะคะนี่ เอาพับเอี่ยวไป ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็ พับกลับมาสอด สอดให้ออกตรงนี้เด้อจ้า เบิ่งอีกจ้า เส้นที่สอง จับบิดขึ้นไปจ้าจับบิดขึ้นไป หมุนไปด้านหลังหนึ่งรอบ นี่ เอามือกดไว้ พับกลับมา ก็สอดตรงนี้เนาะค่ะสอดตรงนี้ นี่ ข้ามหนึ่งเส้นเลยจ้านี่ บิดขึ้นไป แบบนี้มือกดไว้ พับกลับมา สอด เส้นสุดท้ายแล้วจ้า บิดไป ที่นี่สอด สอดกลับข้างในไปแล้วจ้า สอดตรงนี้ สอดอ้อมเส้นแรกน้ำเด้อจ้า ก่อนที่สิสอดเข้าไปนี่ จากนั้นจัดกลีบด้วยค่ะ เนาะค่ะ จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ หลังจากจัดกลีบเสร็จแล้ว ต่อไป เรา สอดริบบิ้นกลับเนาะค่ะ สอดลงข้างล่างนี่เด้อค่ะ ตรงนี้ นี่เนาะค่ะ สอดขึ้นมาช่องนี้ แบบนี้ ทั้งแปดเสร็จเลยนะจ้า สอดแบบนี้ สอดกลับเสร็จแล้ว ชั้นสุดท้ายเนาะค่ะ จับริบบิ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ แล้วก็เฮ็ดกล้วยแบบนี้เนาะค่ะ เบิ่งชัดๆเนาะ นี่เนาะค่ะ มาสอดลงลอดตรงนี้แล้วค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่เนาะ สั้นนี้เพิ่นสิล็อกตัวนี้เนาะค่ะนี่ นี่เพิ่นสิล็อก สิล็อกสั้นนี้ เฮ็ดทั้งแปดเส้นเลยเด้อค่ะ นี่ กล้วย จับบิดมาจั่งซี้ นี่เนาะค่ะ เส้นสุดท้าย ก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ เสร็จแล้ว ตัดริมบินออก เหลือไว้แค่ประมาณ สองเส้นกว่าๆเนาะค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะค่ะ เพื่อที่สิเก็บริบบิ้นเนาะค่ะ เสร็จแล้วเก็บริบบิ้นค่ะ พับขึ้นด้านบนนี่เนาะค่ะ สอดลอดตรงนี้ เก็บริบบิ้นเนาะค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยเนาะค่ะนี่ ได้แบบนี้เนาะจ้า สวยๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ